กลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับกิ้ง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 ใจใจได้อย่าลืมกิ้ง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 ไปด้วยนะครับกิ้ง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 
อ่า
กิ้งกิ้ง
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามาเที่ยวร้านกาแฟ โมมิจิกันค่ะ อยู่ถนนเลียบบางแสนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
เด็กถ่ายรูปกันนะครับดูเลย
ให้ดูรูปน้อง น้องกำลังออกจะมาจากกล่องลูก
อืม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่เราก็จะไปสั่งอาหารกัน
สั่งกาแฟกัน
นะครับข้างใน ไปดู
โอ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
มัสเมโล่
เอาช็อกโกแลตช็อกโกแลตกับช็อกโกแลตราด
มัสเมโล่
เนี่ย ไหน
นี่ครับวันนี้พี่กัตเขาเป็นตากล้องนี่นายแบบ ก็เดินถ่ายรูปไปนะครับ ตากล้องก็ถ่าย ยังไงนายแบบ นี่นะครับก็จะมี เพจเจอร์มีไฟวิบแวบวิบแวบแวบเรียกด้วยนะครับอะไรนะครับ
เพราะตรงนี้มันจะสวยมาก
เฮ้ยน้ำไม่อร่อยอ่ะ
ว่าคะคนนี้นะ ว่าคะคนนี้นะคะ
ยิงฟันด้วย ยิงฟันให้เห็นฟัน
ยิงฟันด้วยยิงฟันด้วย
ดำ
อันนี้คืออะไรครับ อร่อยใช้ได้ หรือว่าอร่อยเลย หรือว่ายังไง อะไรคือพยักหน้า อะไรเปิดอะไรเปิด
หมดเลย
เปิดเลย
ๆไหนพี่แก๊สบอกอะไรนะพี่แก๊สบอกว่าอะไรนะ
หนูอยากกินส้มกับสตรอเบอรี่
ดูปากนะดูปาก ส้มกับสตรอเบอรี่
เออไอ เมย์มากินแต่น้ำเค้กมากินเนื้อเค้ก ไอ้มัน เอา กินแต่เนื้อเค้ก ของอะไรที่ชื่อเมื่อกี้ ของเหรอของเป็นลาวา ของก็อร่อยแล้วไง
มันอุบิเหตุอะแต่ถามว่ามันก็ไม่สมควรใช่ไหม จากที่ดูเด็กเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
บอลมันมีแผลไว้แล้ว เอานะมีกับชวนมา เอาเลยจมูกป๊าป๊า
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใบเสร็จน้อง
ลาวา เหมือนบราวนี่นะ
พี่การใครอยากเอาหัวใจมากกินน้ำหน่อย น้ำอ่ะ แม่ปู่ต้องราดอันนี้ด้วย เอาไปเอาไปเอาไป
ไหน
มัน
เนี่ยเหรอ
จะร้อน
อันเนี้ยนะ
โอ้
ใช่ราดช็อกโกแลตลงไป
ป๊าป๊าบอกน้ำหน่อยน้ำ
แต่เหมือนบราวนี่เลยนะ
ช่วยด้วย น้ำหน่อย
มันจะ
วันนี้นะครับก็มารีวิวร้านกาแฟใหม่นะ Momiji นะครับนี่กาแฟเขา วันนี้สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับก็ รสชาติ ผมไม่มีรสเปรี้ยวเลยเนาะนี่คนกินกาแฟเปรี้ยวกินคั่วกลาง เป็นไงครับกินคั่วกลาง
ไม่แซ่บ
ไม่แซ่บ มันต้องเปรี้ยวนิดนึงคั่วกลาง <laughs> ถ้าอย่างผมกินคั่วเข้มอ่ะอย่างเงี้ยโอเค ใครที่ชอบกินคั่วเข้มมาร้านนี้ได้ครับ
มันเป็นแก้วที่จับ กำลังทานอ่ะ
เพราะ แก้วมันเล็กใช่ไหมลูก
แก้วมันเล็กจับกำลัง
อ๋อแก้วมันเล็ก ค่าเสียหายของเรา นะครับก็
นี่เองเสียหายนี่เองอ่ะ
อันนี้ อเมริกาโน่เย็นนะครับก็
น้องโอ้โห
นี่ราคาเท่านี้บาท
กลัวความสูงจะไปนั่งพื้นนะ
75 บาท แล้วก็อเมริกาโน่ ฮันนี่นะครับน้ำผึ้งก็อยู่90 บาท แล้วก็อะไรวะ เค้กลาวาของพี่กัด130เค้กช็อกโกแลตเค้กนะครับก็95 บาทสตรอเบอรี่เค้กของพี่โม นี่นะครับหลังจากเด็กกินเสร็จมันก็จะเหลือเศษๆพวกนี้ครับ มันก็เป็นหน้าที่ของ พ่อแม่ นะครับ นี่ครับ เด็กไม่กินแล้วเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องกินนะ ถามว่าอ้วนไหมไม่อ้วนหรอกกลางวัน ไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วนเลย
ไม่อ้วน ดูตาดิ ไม่อ้วน ใครว่าอ้วน